สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีเอ๋จะมาแนะนำสินค้าที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะ ก็คือว่าตัวเนี้ยราคาถูกมาก ของชีววิถี ราคาถูกมาก แค่สิบเก้าบาท แล้วให้ปริมาณตั้งสิบกรัม ตัวนี้ใช้ดีมาก ก่อนนอนนะ เอ๋จะใช้เนี่ยลิปบาล์มสครับริมฝีปากตัวเนี้ย มันจะมีเอ่อเป็นเม็ดบีดนะ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดบีดบีดเนี่ย ซึ่งตัวเม็ดบีดเนี่ยสำคัญมาก มันอ่ะจะช่วยขัด ช่วยขัดริมฝีปากของเราเนี่ย พวกเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพเนี่ย มันก็จะใช้ขัด เวลาใช้ตัวนี้ทาที่ริมฝีปากนะ เราก็ค่อยๆเอานิ้วชี้อ่ะขัดเบาๆ มันจะทำให้เซลล์ที่เสื่อมสภาพเนี่ยหลุดออกไป ซึ่งตัวนี้ดีมาก ราคาโคตรถูกเลยแค่สิบเก้าบาท ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น ตอนนี้มันไม่เอามาขายแล้วเว้ย คือสินค้าที่ขายใน เอ่อ สินค้าที่มันมีขายในเซเว่นเนี่ย มันจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม เอ่อ ตลาด เออ ตัวเนี้ยมันไม่เอามาขายแล้ว อาจจะเป็นที่ทางชีววิถีเนี่ยเห็นว่าตัวเนี้ยมันขายไม่ดี แต่เราเห็นตอนนั้นเราเห็นว่ามันถูกแค่สิบเก้าบาท ก็เลยลองซื้อมา มันก็ใช้ตั้งสิบกรัมอ่ะ ใช้ได้นานมาก แล้วก็มันเป็นสครับเข้มข้นอ่ะ ไอตัวเม็ดบีดของมันเนี่ย เวลาเราใช้นะ เราก็จะเอานิ้วชี้อ่ะมาขัดที่ริมฝีปาก มันก็จะทำให้ เอ่อ ปัญหาที่ว่าเราเคยมีปัญหาที่ว่าปากมันลอกใช่ไหมล่ะ คือปากของเราอ่ะมันลอก ทีเนี้ยเราพอเรามาใช้ตัวเนี้ย ปากมันก็ไม่ลอกแล้วไง ตัวเนี้ยก็ซื้อมาพี่ม่อน ก็ซื้อมาจากเซเว่นนั่นแหละ มันเป็น เอ่อ กระจก สินค้าของจุฬาเฮิร์บเนี่ยใช้ดีนะ สินค้าที่เป็นแบรนด์จุฬาเฮิร์บอะใช้ดี เราใช้ครีมกันแดดแตงโม แล้วก็ใช้ครีมทาสิว ตัวเนี้ยมันเป็นสูตรที่ใช้สำหรับลดรอยดำรอยแดงจากสิว ผิวแพ้ง่ายและที่สำคัญตัวเนี้ยเราชอบมาก เพราะว่ามันเป็นจิวเจลบำรุงผิวสูตรสมุนไพรมะรุม ช่วยลดรอยสิวทำให้ผิวชุ่มชื่น ที่สำคัญเนี่ยมันเพิ่มความชุ่มชื่น ทำให้ผิวเนี่ยทำเพิ่มความชุ่มชื่น ทำให้ผิวเนี่ยไม่หมองคล้ำ แล้วก็ลดริ้วรอย และสูตรเนี้ยนะมันเป็นสูตร repair repair ก็คือ repair คือการซ่อมแซม คนที่แบบมีปัญหาพวกรอยดำจากสิวรอยแผลเป็นเนี่ยใช้ตัวนี้ดี และตัวเนี้ยไม่อุดตัน ส่วนตัวนี้นะ คือเราใช้มาหลายปีแล้ว คือตัวเนี้ยของ Bee Venom Cream เนี่ยมันเป็นครีมพิษผึ้ง Bee Venom เนี่ยแปลว่าพิษผึ้ง ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ที่ว่าเราก็รู้สึกชอบมาก เพราะมันเป็นสูตรที่ มันเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ที่มีการผสมวิตามินซีเข้าไปด้วย ซึ่งตัวเนี้ยเราอ่ะจะใช้ทาก่อนแต่งหน้า เพราะว่าคือเอ่อช่าง ช่างแต่งหน้าที่เป็นระดับ professional ช่างแต่งหน้าที่เป็นระดับ professional ของ เมืองนอกอ่ะจะนิยมใช้ครีมพิษผึ้ง ทาผิวให้ทั่วใบหน้าเพื่อปรนนิบัติ โดยปกติถ้าเป็นคนแก่ ดาราแก่ๆ นักร้องแก่ๆเนี่ย เขาจะใช้ Bee Venom Cream แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ เขาจะใช้ครีมพิษผึ้งอ่ะ ทาใต้ตา ทามุมปากเพื่อให้หน้ามันกระชับ แล้วค่อยแต่งหน้า พอใช้ใช้ครีมพิษผึ้งอ่ะ ทาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าตึง พอหน้าตึงทีเนี้ยก็ลงรองพื้นแล้วก็แต่งหน้า ส่วนตัวเนี้ยเราเราเห็นว่ามันแปลกดี มันเป็นโคลนพอกสิวอ่ะ แต่ตัวเนี้ยเราก็ใช้ทาสิวนะ แล้วก็นอนไปเลย ตัวเนี้ยมันจะเราเราชอบตรงที่ว่ามันผสมซัลเฟอร์ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวซัลเฟอร์เนี่ยมันเป็นสารที่เขานิยมใส่ในครีมรักษาสิวอักเสบ ตัวซัลเฟอร์เนี่ยจะช่วยรักษาสิวอักเสบ และตัวนี้มันเป็นโคลนพอกผิวซัลเฟอร์อ่ะ ก็ใช้ทาหน้า ช่วยให้สิวอ่ะ เอ่อ ช่วยให้สิวยุบตัวเร็ว ช่วยให้สิวที่บวมเนี่ยยุบตัวเร็ว แล้วก็แก้อุดตันรูขุมขนกระชับ แล้วก็ทำให้ความมันเนี่ยลดลง แล้วก็ตัวเนี้ยเราจะใช้ทาก่อนนอนเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเขียนไว้เลยว่า พอกข้ามคืนแล้วล้างออก ตัวเนี้ยเป็นสินค้าใหม่ เราเพิ่งเห็น แต่ว่ามันเป็นของ ยูสตาร์ เรา เรา เอ่อ ตัวเอ๋อะเคยใช้ครีมรองพื้น กับน้ำแร่ เอ๋เคยใช้น้ำแร่กับครีมรองพื้นของ ยูสตาร์ ซึ่ง เอ่อ เอ๋ก็ว่ามันโอเคนะ ตัวเนี้ยมันเป็นครีมทาฝ้าทากระ แล้วก็ราคาเนี่ยเอ๋ก็ว่าแพงนะ เพราะอะไร เพราะว่า มันขนาดแค่ห้ากรัมอะ แต่ว่าราคามันสี่สิบเก้า แต่เราชอบตรงที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วย เอ่อ ลดเลือนฝ้ากระ ซึ่งคือเอ๋อะจะมีลักษณะฝ้าไม่ใช่แบบนี้นะ คือเอ๋อะจะเป็นคนที่มีกระอ่อนๆ ส่วนฝ้าเนี่ยไม่เป็น คือเอ๋อะไม่ได้มีปัญหาเรื่องฝ้า ตัวเอ๋นะไม่ได้มีปัญหาเรื่องฝ้า แต่จะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ จุดด่างดำแล้วก็กระน้ำตาลอ่อนๆ ซึ่งตัวนี้มันเป็นเมลาสมาซึ่งคุณสมบัติของเอ่อตัวนี้มันเป็นเมลาสมาเนี่ย anti melasma ซึ่งคุณสมบัติของครีมเมลาสมาเนี่ยมันจะช่วยให้เมลานินใต้ตรงเนี้ยคือคนที่ตากแดดมากๆคนขาวที่มีการตากแดดมากๆเนี่ยหน้าเนี่ยมันจะมีสภาวะเป็นกระเพราะว่าเมลานินใต้ใต้ผิวเมลานินใต้ผิวว่ามันทำงานไม่สมดุลตรงเนี้ยเมลานินตรงเนี้ยทำงานเข้มมันก็จะเข้มซึ่งตัวเนี้ยเอ่อเอก็ลองเอามาลองใช้ดูว่ามันใช้ดีไหมส่วนตัวเนี้ยเอก็ใช้มาหลายปีแล้วประมาณ หกเจ็ด ปีได้มันเป็นของจุฬาเฮิร์บมันก็คือครีมทามันจะเป็นเจล เอ เอช เอ มันจะเป็นเจลมันจะเป็นเจลกดอ่ะ มันจะเป็นเจลแต้มสิวสูตรดอกดาวเรืองอ่ะมันจะเป็นพวกกรดอ่ะ มันจะมีเป็นส่วนผสมของพวกกรด เอ เอช เอ บี เอช เอ อ่ะตัวนี้ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะสามสิบเก้าเอ๋ใช้ตัวนี้มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะก็ใช้ก็คือล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ใช้แต้มที่หัวสิว ก็ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็ถูกมากส่วนตัวนี้ก็ต้องไปซื้อที่แพนคอสเมติกเพราะว่าตัวนี้เป็นเมลาสมาครีมเหมือนกันเป็น พี เอ็ม วัน นะคะตัวนี้เป็นครีมรักษารักษาพวกรอยฝ้ารอยกระ ฝ้ากระส่วนตัวนี้เป็นครีมที่ ช่วยรักษาแผลเป็นจากสิวนะคะเป็นของแพนคอสเมติกช่วยพวกรอยดำรอยแผลเป็นจากสิวอะค่ะซึ่งก็เอ๋ก็ว่ามันใช้โอเคนะคะใช้ดีใช้ได้พอสมควรเลย อืม ก็โดยตัวเนี้ยถูกสุดแล้วล่ะแล้วก็ใช้ดีก็แนะนำค่ะคือ ก็เอ่อคนที่ คนที่มีปัญหานะแบบว่าเมื่อก่อนเอ๋จะมีปัญหาแบบว่า ริมฝีปากแห้งแล้วก็ลอก แต่พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยซึ่งราคาถูกมากและตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าเซเว่นมันเอ่อเซเว่นมันไม่ได้เอามาขายถ้าเราจะหาซื้อของชีววิถีเนี่ย คือง่ายที่สุดก็คือเราต้องสั่งซื้อ สั่งซื้อผ่าน ผ่านแอปพลิเคชันน่ะเราต้องสั่งซื้อผ่าน Lazada ผ่าน Shopee หรือไม่ก็สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์อ่ะของชีววิถีอ่ะอืมคิดว่างั้นนะคะ ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นของเอ่อมิซูมิ ซึ่งตัวนี้เอกก็ว่าใช้ดีนะ มันเซเว่นเอามาขายรอบเดียวแล้วก็เลิกแต่ว่าเอชอบนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นโคนสีขาวแล้วก็ไอตัวซัลเฟอร์เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการทำให้ผิวพรรณสวยด้วยแล้วก็ช่วยให้ลดเกี่ยวกับเรื่องสิวอักเสบด้วยอะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเท่านี้นะคะ